สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับแกะกล่องหนังสือ อี พี สี่ นะคะ เหมือนเราไม่ได้เจอกันนานเลย ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างสบายดีหรือเปล่า เราจะบอกว่าช่วงนี้เราค่อนข้างวุ่นวายนิดหน่อยนะ เพราะว่าคนที่บ้านเนี่ยติดโควิดกันหลายคนเลย ส่วนตัวเราเนี่ยยังรอดอยู่นะ แต่ก็วุ่นวายกับการหาโรงพยาบาลและยาให้กับคนที่บ้าน หวังว่าทุกคนจะยังปลอดภัยดีนะ ป่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะห่อแรกกันเลย ซึ่งหนังสือที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยจะมีทั้งหมด หก กล่องกับ สอง ห่อนะคะ สาเหตุที่หนังสือเดือนนี้มาส่งน้อยเป็นเพราะว่าเรามีการสั่งซื้อไปพร้อมกับพวกหนังสือ พรีออเดอร์ ที่แบบจะต้องรอการผลิตอะไรอย่างเงี้ย ร้านเขาก็เลยรอส่งมาทีเดียวนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะที่ห่อแรกกันก่อนเลย ส่งมาจากนายอินหนังสือเนี่ยเป็นของสำนักพิมพ์โรสนะ แต่ว่าที่คั่นที่แถมมาเนี่ยเป็นของ เอเวอร์ไว ส่วนอันนี้ก็คือที่คั่นตามโปรโมชั่นนะ ที่เราสามารถเลือกสีได้ ตอนนี้ก็คือใกล้จะได้ครบทุกสีแล้ว แฟ้มคดีกรมปราบปีศาจเล่มสาม เล่มหนึ่ง เล่มสองเนี่ยยังไม่ได้อ่านเลยนะ หาคิวอ่านอยู่ ปกหน้าและปกหลัง และตามธรรมเนียมของบ้านเราก็คือต้องกรีดเช็คของข้างในอันนี้คือที่คั่นที่แถมมากับหนังสือ แล้วก็อันนี้คือจีบิไดคัต น้องน่ารักมากๆเลย แถมมาให้ตั้งสองอันแน่ห่อต่อไป จากสำนักพิมพ์เดียวกันนะคะที่คั่นจากโปรโมชั่น บอกแล้วว่าเราเนี่ยใกล้จะได้ครบทุกสีแล้วนะ โอตาคุวันสิ้นโลกเล่มสอง จะบอกว่าเล่มเนี้ยปกแจ็คเก็ตที่คนไทยเป็นคนวาดเนี่ย วาดออกมาค่อนข้างได้ดีเลยนะ คือโทนสีอ่ะมันสวยมากๆเลยเดี๋ยวเล่มนี้เราจะแกะข้างในให้ดูด้วยนะคะพอแกะซีลออกมาแล้วพอถ่ายคลิปเนี่ยสีมันค่อนข้างชัดกว่านะเดี๋ยวเราจะกางปกที่คนไทยเป็นคนวาดให้ดูก่อนนะ นี่เห็นไหมเราบอกแล้วว่าปกที่สองเนี่ยเขาค่อนข้างวาดดีเลยนะ โทนสีคือสวยมากๆเลย และนี่ก็คือปกต้นฉบับจากไต้หวัน แต่เอาจริงๆนะเราก็ยังแอบชอบ เอ่อ character ตัวละครของปกไต้หวันอยู่ดีนะ แต่ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะ เราไม่ห้ามไม่ให้ใครชอบหรือไม่ชอบอะไรนะคะ อืม และนี่ก็คือของแถม ก็คือเรื่องนี้ของแถมจะเยอะมากเลย เพราะว่าปกมันสองปก แอบเสียดายนิดนึงเหมือนกันนะ ตรงโปสการ์ดใสน่าจะ น่าจะได้ปกไต้หวันเหมือนกัน แต่ทางสำนักพิมพ์เขาก็สั่งผลิตไปแล้วอะเนาะ แค่เขาเอามาขึ้นปกให้นี่ก็คือดีมากๆแล้ว ไปที่กล่องต่อไป กล่องนี้ก็คือมีรูด้วยนะ แอบหวั่นใจนิดๆตอนแกะ แต่สุดท้ายแล้วน้องก็ปลอดภัยดี เมื่อกี้เพิ่งแกะเล่มสองไป คราวนี้เป็นเล่มสามนะคะ มาส่งรวดเร็วมากๆเลย ปกเล่มสามนี่สีฉูดฉาดมาก พอๆกับเล่มหนึ่งเลยนะ นี่และนี่ก็คือปกจากไต้หวัน เดี๋ยวเราขอกางปกที่คนไทยเป็นคนวาดให้ดูก่อน สีฉูดฉาดจริงๆ ไม่แน่ใจว่านี่เป็นปกใหม่ที่จ้างวาดเพิ่มเติมหรือเปล่านะ เพราะว่าปกเล่มไต้หวันอะจำนวนเล่มมันน้อยกว่า ก็เลยต้องไปจ้างคนวาดเนี่ยให้เขาวาดเพิ่มนะคะ แต่เราจำไม่ได้แล้วว่าปกเล่มที่เท่าไหร่ และอันนี้ก็คือของแถมข้างใน แต่ไม่ว่าจะเป็น character ของปกไหนเราก็ว่าน่ารักทั้งสองปกเลยนะ ไปที่กล่องต่อไป กล่องนี้ค่อนข้างพิเศษเลย ก็คือหนังสือนิยายเรื่อง Spy X Family นี่เอง อันนี้ก็คือเป็นของ Official นะคะ เป็นเซตพิเศษ ข้างในเนี่ยจะเป็น standee เดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูนะคะ อันนี้คือพลิกให้ดูว่าเขาอ่ะสกรีนด้านหน้าเลยนะ แบบสกรีนแบบด้าน ส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเงาเงา แต่ standee ส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยเขาจะสกรีนด้านหลัง แล้วก็ เอ่อ ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นเงาเงานะ แต่อันนี้คือข้างหน้าจะเป็นด้านด้าน อันนี้แอบผิดหวังนะคะ เพราะว่าตรงฐานเนี่ยมันไม่แน่นนะ คือตรงอื่นอ่ะ อันอื่นชิ้นอื่นเนี่ยมันแน่น แต่ตรงคุณแม่กับน้องอาเนียเนี่ยก็คือแค่แตะอะ แตะมันก็หลุดแล้วอ่ะ เสียดายมากๆเลย ไหนๆทำแล้วก็น่าจะทำให้ดีนะ สยาม แต่โดยรวมๆก็ถือว่าสวยนะคะ ถ้าใครไม่ซีเรียสไม่ได้คิดที่จะแกะออก เราว่าทากาวไปเลยก็ได้ ส่วนอันนี้ก็คือหนังสือ ซึ่งขออนุญาตไม่แกะให้ดูนะคะ แล้วก็โปสการ์ดที่แถมมากับเล่ม กล่องต่อไป เอส ซี ไอ เรื่องนี้ขออนุญาตไม่แกะให้ดูนะ เอาไว้หนังสือครบเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะแกะ unbox ให้ดูทีเดียวเลยท่านประมุขหลงลืมฟื้นรักเล่มหนึ่ง จะบอกว่าเรื่องเนี้ยคือตลกมากเลย ไม่ได้หมายถึงนิยายตลกนะ หมายถึงตัวเราเนี่ยแหละตลกมากเลย เกือบได้ซื้อแฝดแล้ว ตอนที่เล่มสองเนี่ยเขาประกาศขายอ่ะ เราคิดว่าตัวเองอ่ะลืมซื้อเล่มหนึ่ง รีบไปหาใหญ่เลยว่าที่ไหนยังมีพิมพ์หนึ่งขายอยู่บ้าง สรุปว่าหนังสือส่งมา เอ้า ฉันซื้อไปแล้วนี่นา เกือบได้เก็บแฝดแล้วไงล่ะนี่ จีบี ไดคัตของเรื่องนี้ จีบี ไดคัตของเรื่องนี้ทำออกมาค่อนข้างสวยเลยนะ ภาพคือเหมือนแบบ เหมือนสีน้ำหรือสีเทียนอะไรแบบเนี้ยเล่มหนึ่งไปแล้วก็มาต่อกันที่เล่มสองเลย แอบขัดใจภาพปกเล่มนี้นิดหน่อยนะ คือตัวเอกน่าจะหันหน้ามาอยากเห็นหน้าอันนี้ก็คือ จี บี ไดคัตของเล่มสอง เห็นไหมว่าภาพเขาไม่เหมือน จี บี ไดคัตของเรื่องอื่นๆเลยนะ แล้วก็มาถึงกล่องสุดท้ายที่ใหญ่มากๆเลย ขออภัยในความล้นเฟรมด้วยนะ เราพยายามซูมกล้องออกแล้วแต่ว่ามันได้แค่นี้จริงๆ ตอนแกะนี่ระมัดระวังมากๆเลย กลัวจะไปโดนกล่องเอา และแล้วก็แกะออกมาแล้ว นั่นคือท่านรีไวท์สามีแห่งชาติของเรานั่นเอง จำได้ว่าคลิปที่แล้วแกะเป็นน้องเอเลนไปนะคะ ซึ่งอันนั้นก็ยังไม่ได้เอาออกจากกล่องเลย อันนี้เช็คตำหนิกล่องนะคะ ก็คือตรงรอยพับของกล่องอ่ะมันมีฉีกไปนิดนึง อันนี้ก็คือเราจะให้ดูเฉพาะในกล่องนะคะ จะยังไม่แกะออกมา จนกว่าเราจะได้ตู้เก็บโมเดล ซึ่งไม่รู้จะได้เมื่อไหร่นะ เห็นพูดมาหลายคลิปแล้ว คือตอนนี้ยังไม่ได้สั่งหรืออะไรเลยนะ เพราะว่ายังเลือกไม่ได้ว่าจะเอาตู้แบบไหนดี เด็กๆที่ซื้อมาก็คือยังอยู่ในกล่องทุกตัวนะคะ ดูสิท่านเลี้ยงไว้หล่อมากๆเลย เย้ แกะหมดแล้วนะคะ สำหรับพัสดุในเดือนนี้ มีเล่มไหนซื้อตรงกับใครบ้างหรือเปล่าเอ่ย ถ้าอ่านแล้วเนี่ยอย่ามาสปอยกันนะ แต่ว่ามาแนะนำได้นะว่าอยากให้เราเอ่ออ่านเรื่องไหนซื้อเรื่องไหนมาดอง ก็จบแล้วนะสำหรับการแกะกล่อง อี พี สี่ เจอกันอีกทีเนี่ยอาจจะเดือนหน้าหรืออีกสองเดือนเลยนะ เพราะว่ารอบหลังๆหนังสือที่สั่งไปเนี่ยไม่ได้สั่งโดยตรงกับสำนักพิมพ์และสั่งไปกับเอ่อร้านในแอปส้มนะคะ เพราะว่ามันมีโปรลดนู่นนี่นั่นน่ะเนอะ มันก็ถูกกว่าสำนักพิมพ์ ซึ่งที่เราสั่งไปเนี่ยก็สั่งไปพร้อมกันหลายๆเรื่อง มีหนังสือที่ต้องรอผลิตด้วย เพราะฉะนั้นหนังสือเนี่ยก็น่าจะรอมาส่งพร้อมกันเลยทีเดียว คลิปหน้าเนี่ยน่าจะเป็นคลิปที่เราไปเที่ยวงานหนังสือนะคะ งานหนังสือเนี่ยจะมีตอนสิ้นเดือนมีนาคมนี้แล้วนะ ทุกคนได้ลิสต์หนังสือกันหรือยังเอ่ย ส่วนตัวเราเนี่ยลิสต์ไว้เพียบเลยไม่รู้เงินจะพอซื้อหรือเปล่า เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะ บ๊ายบายจ้า ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ